ผ่านไปเกือบ 1 สัปดาห์แล้วนะครับ ที่ patch 3.18 ลงเซิร์ฟเวอร์ไลฟ์หลายคนก็ได้เข้าไปเล่นมาแล้ว และบางส่วนก็ยังคงเข้าไม่ได้ด้วยหลากหลายสาเหตุนะฮะ แต่สาเหตุหลักๆเลยก็คือเซิร์ฟเวอร์แตก จนทำให้เกิดบั๊กและ Error Code ต่างๆ ที่บล็อกการเข้าถึงของผู้เล่นนะครับ จากปัญหาดังกล่าวนะฮะ ทีมงานได้ออกมาขอโทษ ถึงปัญหาที่เกิดขึ้นตั้งแต่วันแรกที่ปล่อย patch 3.18 โดยพวกเขาจะทำการออก patch 3.18.1 ออกมา เพื่อทำการแก้ไขปัญหาของ PES และ Error Code ต่างๆ โดยคาดว่า patch แก้บั๊กนะครับ น่าจะมาภายในสัปดาห์นี้แหละ อีกประเด็นคือเรื่องของเซิร์ฟเวอร์นะครับ ที่ไม่สามารถรองรับกับจำนวนคนที่เข้ามาจอยพร้อมกันมากกว่าที่ทีมงานคาดการเอาไว้ คือโดยปกติแล้วนะครับ ตั้งแต่ patch 3.16 เป็นต้นมานะฮะ Star Citizen เนี่ยจะมีผู้เล่นที่เข้ามาเล่นพร้อมกันเฉลี่ยประมาณวันละ 400,000 ถึง 500,000 user เท่านั้น โดยจะเป็นการนับรวมทั้ง 4 region นะครับ ซึ่งทีมงานได้คาดการเอาไว้ว่า ถ้าพวกเขาปล่อย patch 3.18 ออกไป ก็น่าจะมี user นะครับเข้ามา Active พร้อมกันประมาณ 7-8 แสนคนในช่วงแรก และก็จะลดลงไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงระดับปกติที่ประมาณ 5-6 แสนคน แต่ด้วยความที่ผู้เล่นทุกคนนะฮะรอคอยการมาของ PES ระบบ Salvage ระบบ Cargo Reflector และอีกหลายระบบนะครับใน patch 3.18 ที่ทุกคนเห็นแล้วก็อยากจะเข้ามาลองสัมผัสทำให้ยอด User ที่ Active ในวันแรกพร้อมกันนะครับ ตอนที่ปล่อย patch 3.18 ออกมาเนี่ย มันพุ่งทะลุไปเกือบ 1.3 ล้าน User ที่ทำการเข้ามาเล่นพร้อมกัน ส่งผลให้เกิด Traffic Overload ในทุก Region และในที่สุดนะครับทุกเซิร์ฟเวอร์ก็ล่มพร้อมกันในที่สุด ซึ่งถ้าปริมาณผู้เล่นที่เข้ามาเล่นพร้อมกันนะครับ อยู่ในเกณฑ์ที่ทีมงานได้ตั้งเอาไว้ ก็จะไม่มีปัญหาร้ายแรงเกิดขึ้น แม้ว่าจะมีการใช้ Full PES ก็ตาม ซึ่งผู้เล่นส่วนใหญ่นะครับ ก็ให้ความกังวลเรื่องของปริมาณขยะที่สะสมมากจนเกินไปจากระบบ PES จนอาจทำให้เซิร์ฟเวอร์เมมเต็ม แต่ว่าทีมงานก็ได้บอกนะครับว่าพวกเขาแก้ปัญหาเรื่องนั้นได้เรียบร้อยแล้ว และยืนยันว่าระบบ PES สามารถใช้ได้อย่างแน่นอน เพียงแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นหลักๆ ในตอนนี้คือเกิดจาก Traffic Overload แล้วก็เป็นบั๊ก Spam AI นะครับที่เกิดขึ้นไม่จำกัดเลยนะฮะในภารกิจบางภารกิจ เช่น พวกภารกิจซาก Reclaimer และที่ Dema Cat Site นะครับ ดังนั้นหนทางแก้ปัญหาในปัจจุบันนี้นะครับ นอกจากจะออก patch แก้บั๊ก 3.18.1 แล้ว ทีมงานอาจจะต้องพิจารณาเพิ่ม traffic ในแต่ละ region ให้เพิ่มมากขึ้น โดยเรื่องของ traffic region นะครับ ผมไม่แน่ใจนะว่าเอเชียเนี่ยว่ามันมีกี่สล็อตกันแน่ แต่ที่พวกเราได้สัมผัสกันนะครับ ก็คือเซิร์ฟเวอร์เอเชียของเรามี traffic ที่มันค่อนข้างจะน้อย อาจจะเป็นเพราะว่าเป็น region เปิดใหม่ ทีมงานกำลังเก็บข้อมูลปริมาณเฉลี่ยของผู้เล่นนะฮะ ว่ามีความหนาแน่นแค่ไหน แล้วก็ถึงจะทำการพิจารณาขยาย traffic เพิ่มขึ้นต่อไป หากท่านใดยังติดขัดหรือสงสัยอะไรในตัวเกม Star Citizen สามารถสอบถามได้ในกลุ่ม Star Citizen Thailand หรือจะพิมพ์มาใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้เลยครับ สวัสดีครับ